คดีนี้ไปดูการจับนักพนันที่ทุ่มทั้งตัว
ผมชื่อประเวศธนโชติรุ่งโรจน์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลเทพารักษ์รับแจ้งจับการพนัน
คุณผู้ใหญ่บ้านให้ลูกน้องไปตามอาสาสมัครมาช่วยจับนักพนันในหมู่บ้านนี่กำลังรออยู่เลยครับ
วสอง มาแล้วครับพี่ เอ็งเกมมาเท่าไหร่ สองคน ฮะฮะ สองคน ฮะฮะ
โอ้โหจะใช้ยังไงโอ้ยหามาได้ไงวะแค่สองคน
ได้แค่สองคนนี่นะ ผมอีกสองผมอีกสอง เอ็งเนี่ยเหรอ ผมหนึ่งคนนับเป็นสองคนเลยพี่ โอ้โห
อ๋อมันอ้วนบ้าไม่ได้แกคนเดียวจะนับเป็นสองคนได้ไงมั่วแล้วเนี่ย
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้บ้าโอ้ยไม่ต้องไปรออยู่นี่ไปก็เกะกะช้าอุ้ยไอ้ไม่ทันอยู่หรอกไปไปไป เฮ้ยพวกเอ็งพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับพี่
ดีมากอ้วน
พร้อมแล้วครับพี่
ดีมากอ้วน
เฮ้ยไอ้อ้วนมาทำไม
ไอ้อ้วนบอกไม่ต้องมามาทำไมเนี่ย
ผมบอกแล้วผมมาเท่ากับสองพี่
โอ้โหไอ้บ้ามึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอเนี่ยเฮ้ยพวกเราไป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 
โอ้ยไม่ยุ่งกับแกแล้วเสียเวลาว่ะไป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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อ้วนแกไม่ต้องไปตามเฮ้ยเฮ้ยกับดักกับดักเขาขึงโซ่ไว้อ้วน สะดุดแล้ว เอากลิ้งไปเป็นลูกนิมิตผิดวัดเลยไอ้อ้วน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นนักพนันรู้ตัวแล้วไปไปกันหมดแล้วโอ้โห
โอ้โหไอ้อ้วนพอเองไม่แพ้เลยมันรู้ตัวมันหนีไปเลยเนี่ยโอ้โหไอ้บ้าเฮ้ย
ก็จริงแต่โอ้โหเฮ้ยทัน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 โอ้ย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 ทันแล้ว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  ถึงกับสไตล์หมดเลยว่ะโอ้โห จับได้หมดเลยโว้ยสุดยอด
กูยอมแล้วกูยอมแล้ว เออ ไอ้อ้วนเอ็งสุดยอดเลยว่ะโอ้โห
โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนบอกได้คำเดียวสุดยอดเลยว่ะอ้วน
อ้วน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 ใครๆก็หาว่าเธอน่ะอ้วนหน้าอกหน้าใจหน้าท้องจับไปมีแต่ไขมันล้วนๆอ้วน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 ใครๆก็หา
ที่เล่นเนี่ยมันโซ่มันโซ่ขึงไว้ลูกน้องผมมีรูปร่างอ้วนมากเลยวิ่งออกไปก็สะดุดโซ่ล้มกลิ้งไปไล่กวดผู้ร้ายไปด้วยนะใจเขาสู้ฮะจับผู้ร้ายได้
เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองความอ้วนก็มีประโยชน์
ขอขอบคุณคุณประเวศธนโชติรุ่งโรจน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการเจ้าของเรื่องอาสาอ้วนจับนักพนัน